สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคน
เหมียว
วันนี้เราก็จะ
เหมีย
พาทุกคนไปเล่นเกมน้องีถังหูลูกกันนะคะ
ว เหม
ไปเล่นกันเลย
เย้
วันนี้เรา จะต้องทำภารกิจแล้วนะคะ แต่เรามีโบนัสอยู่ 2,700 นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปซื้อของกินกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เราให้ประตูเปิดนะคะ ประตูยังไม่เปิดพลันยังไม่เปิดค่ะ มีขนมลงใหม่เต็มเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปโหลดกันนะคะ โหลดในเกมถังหูลู่ได้เลย เราก็แค่จะมา โปรโมทเกมนี้เฉยๆนะคะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงบ้าง แต่เกมที่ฉันจะโปรโมทจริงๆนะคะ ก็คือ เกม อะไรสักอย่างฉันก็จำไม่ได้แล้ว เราก็จะมาซื้อโอริโอ เราก็แค่จะมาเก็บเงินเฉยๆนะคะ นี่นะคะ อันเนี้ยขนมอะไรหน้าตาแปลกๆซื้อหมดเลยค่ะ อุ้ยอันนี้น่ากินจัง นี่แค่มาโปรโมทนะคะ
เสียเท่าไหร่
แล้วก็จะเหลืออยู่ 1,700 เสียไป
เสียไปเท่าไหร่
1,000 บาทค่ะ
โอ้โห โอ้โห
ก็หนูซื้อไอ้นี่กับไอ้นี่มาเนาะ
มีแต่ของแพงๆทั้งนั้น ไม่มีสัตว์เลี้ยงเหรอ
ไม่มี
ของฉันมีแค่ชีตะ
มันซื้อได้แต่ไม่อยากซื้อเฉยๆ
รู้ไหมควรซื้อตัวไหน เนี้ยแพงมาก เพราะ เกมหย่อย เกมอะไร อ๋อเกม
บ๊ายบายค่ะ
เอ๊มันเป็นพวกปีศาจ
เห็นไหมพี่ตูนเห็นไหมเงินมันเพิ่มตั้ง 2,000 3,000 ตอนนั้นหนูมีแค่ สอง
แต่มันแพงเฉย
แล้วก็จะมา ได้1,000 บาท เราจะไม่โปรโมทแล้ว เกมที่เราจะมาโปรโมทจริงๆนะคะเป็นเกมที่ชื่อว่า
อุ๊ย sorry
ไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้แต่ยังไม่ทันจะบอก ทุกคนนะคะแต่ว่า ไม่รู้ว่าทุกคนจะมีหรือเปล่านะคะ แต่เราอยากจะบอกว่ามันจะมีอยู่นะคะอันนี้ไม่ใช่เกมหรอกค่ะแต่ว่ามันจะเป็นที่บันทึก ทุก
เกมยากจัง
ก็คือทุกคนน่ะ จริงๆมันจะไม่ขึ้นให้หรอกค่ะแต่ว่า อันนี้มันจะขึ้นมากับ iPad นะคะ
โอ้ยขอโทษ
เดี๋ยวจะบอกนะคะจะให้ทุกคนไปซื้อตาม ไม่รู้นะว่าร้านใน
โอ้ยขอโทษ
TikTok จะมีผ่อนหรือเปล่าแต่เราไปซื้อสดมานะคะในราคาค่ะ 6,000 กว่าบาทค่ะเป็นรุ่น Xiaomi SE ค่ะ เริ่ม
ได้700ได้7,100 ก็ได้ 170
ทุกคนไปซื้อในห้างของชลบุรีบ้านบึงทุกคนก็สามารถ ไปซื้อ
ได้รับ 7,000 บาท
ในช้อปปิ้งส่วนลด70 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดทุกคนไม่ได้ส่วนลดเราไม่รู้ด้วยนะคะ
เหมีย ว
อยู่เงียบเงียบ
เหมียว
อยู่เงียบเงียบ
ไม่กลับบ้านเสียงอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนเราก็จะพาทุกคนไป วาดรูปกันนะคะ มีเส้นนะคะจะเป็นเหมือนเส้นไอ้นั่นเลยค่ะแต่ว่า
ตึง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  ตึงตึง
เส้นมันจะ
อ้าวไอ้เกมนะ
อันนี้มันก็จะประมาณเราแค่เรามาโปรโมทแท็บเล็ตเฉยๆอะค่ะ โปรโมทให้ร้านไงร้านที่เราไปซื้อ iPad อะร้านตัว
มันก็มีทุกร้าน
ใช่แต่ว่าบางร้านก็ไม่มีนะ
มีทุกรุ่นน่ะร้านทุกร้านดังๆอ่ะมีทุกรุ่น เธออย่ารู้
ก็โปรโมทห้างที่ชลบุรีไง โอเค เราไปคุยกับพี่สาวเราก็ต้องลากเส้นแบบนี้นะคะ
ฉันได้แมวมาแล้ว
แล้วอันนี้เราจะไม่วาดให้
คุณได้รับโมจิสตรอเบอรี่
เราไปทางอื่นดีกว่า อุ้ยมันไปทางอื่นไม่ได้ ไม่ไป
นี่ไงสัตว์เลี้ยงฉันน่ะนี่ไงแฮมสเตอร์
เราจะแค่มาโปรโมทเฉยๆนะคะ
ฉันมีสัตว์เลี้ยงอยู่
สามารถเอาสีมาผสมได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะสี พีชมาผสมดูสิคะ ผสมได้ ผสมได้มันของจริงเลยค่ะ
อ้าแพงชิบหายสัตว์เลี้ยงดีนะ ฉันมีอยู่3ตัวมีแฮมสเตอร์ มีแมวแล้วก็มีหมาครบเลย เอาหมาดีกว่า
ขอบคุณมากเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ชิบหาย
หน้าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ แต่ถ้าเกิดทุกคนอยากเจอเราอีก
แม็กไหมโมจิสตรอเบอรี่
ทุกคนไปกดหน้าไลน์ได้เลยนะคะ
ฮะ
เราใช้ในแอป VRECOH
เอาทุนเกินไปแล้ว
E N อะไรไม่รู้
92,000 บาทได้สัตว์เลี้ยงเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะคะ